ตัวอย่างนี้ ถ้าวงจรเป็นวงจรนี้นะครับวงวงจรขนานเนี่ย ถ้า เราให้หา แรงดันหรือว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้า E นะฮะ หรือแรงดันของแหล่งจ่ายเนี่ยนะครับเท่ากับ วี เอส เนี่ย ว่ามันมีค่าเท่าไหร่ ถ้าเราให้กระแส ที่ไหลผ่าน อาร์ หนึ่ง เนี่ย เท่ากับ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ แล้วก็ มีความต้านทาน สี่สิบ โอห์มมาต่อขนานกับ หกสิบ โอห์มนะฮะ วงจรนี้สามารถเขียนใหม่เป็นวงจรนี้ได้นะฮะ ก็คือจากความต้านทานของแหล่งจ่ายเนี่ยหนึ่งโอห์มเนี่ยเราก็มาเขียนอยู่ในรูปแบบนี้ นะแล้วก็มาต่อ อนุกรมกับ อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง ซึ่งขนานกันนะฮะโจทย์บอกว่า เมื่อ ใช้แอมมิเตอร์วัดกระแสนะที่จุดตรงนี้ นะฮะ มันได้ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะฮะเราก็ ลบอันนี้ออกไปเขียนเป็นแบบนี้ก็ได้นะฮะ ก็คือ หนึ่งจุดห้า แอมป์ จากกฎ การ แบ่งกระแสเนี่ยนะครับ กระแสที่มันไหลเข้าจุดนี้นะมันเท่ากับกระแสไหลออก ก็คือ I เนี่ยเท่ากับ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง ก็คือค่านี้ ตอนนี้เรารู้ ไอ หนึ่ง อย่างเดียวนะฮะก็คือ หนึ่งจุดห้า แอมป์ ไอ สอง ยังเรายังไม่รู้ เราจะหา ไอ สอง ได้อย่างไร นะฮะ ไอ สอง ก็คือ I เท่ากับ V ส่วน R นะฮะ ก็คือ วี อาร์ สอง ส่วน อาร์ สอง อาร์ สอง เนี่ย แรงดันตกค่อมเนี่ยมันจะเท่ากับแรงดันตกค่อม วี อาร์ หนึ่ง เพราะนั้นเราไปหาแรงดันตกค่อม วี อาร์ หนึ่ง วี อาร์ หนึ่ง เราหาได้จากกระแสที่ไหลผ่าน อาร์ หนึ่ง ก็คือ ไอ อาร์ หนึ่ง คูณ อาร์ หนึ่ง นะ ไอ อาร์ หนึ่ง ก็คือ หนึ่งจุดห้า โจทย์ให้มาแอมป์ นะ อาร์ หนึ่ง หกสิบ โอห์ม เพราะนั้นเอามาคูณกันก็ได้ เก้าสิบ โวลต์ เพราะนั้นแรงดันตกค่อม วี อาร์ หนึ่ง เนี่ยเท่ากับ เก้าสิบ โวลต์ ก็เท่ากับแรงดันตกค่อม วี อาร์ สอง เก้าสิบ โวลต์ เพราะนั้นเราก็เอา เก้าสิบ มาแทนตรง วี อาร์ สอง ตรงนี้นะฮะเราหารด้วย อาร์ สอง สี่สิบ โอห์ม ก็ได้ สองจุดห้า แอมป์ เพราะนั้นเราได้ ไอ สอง มา สองจุดสองห้า แอมป์ เพราะนั้น ไอ หนึ่ง เราก็หาได้ สามจุดเจ็ดห้า แอมป์ ไอ หนึ่ง เนี่ยมันจะไหลผ่าน อาร์ เอส นะฮะ แล้วก็ไหลผ่านจุดนี้ด้วยเหมือนกัน จุดนี้ก็คือเป็น ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็มีค่าเท่ากับ สามจุดเจ็ดห้า แอมป์เหมือนกัน นะฮะ เพราะนั้นเราหาแรงดันตกค่อม วี อาร์ เอส ได้นะฮะ แรงดันตกค่อม วี อาร์ เอส เนี่ยเท่ากับ I ที่ไหลผ่านตัวมัน นะคูณด้วย R ของตัวมัน I ที่ไหลผ่านตัวมันก็คือ สามจุดเจ็ดห้า แอมป์ คูณ R ตัวมันก็คือ หนึ่ง โอห์ม ก็ได้ สามจุดเจ็ดห้า โวลต์ นะครับ วงจรนี้นะฮะถ้าเราเอา อาร์ หนึ่ง ขนานกับ อาร์ สอง เราเขียนใหม่ได้เป็นวงจรนี้ นะฮะ อาร์ เอส เพราะนั้นจากกฎของแรงดันเนี่ย E มันจะเท่ากับแรงดันตกคร่อม อาร์ เอส บวกแรงดันที่ตกคร่อม R ตรงนี้นะฮะก็คือสมการนี้ E เท่ากับ วี อาร์ เอส บวก V อาร์ หนึ่ง ขนานกับ อาร์ สอง วี อาร์ เอส เราหามาได้แล้วนะครับได้ สามจุดเจ็ดห้า โวลต์ ก็คือ I ที่ไหลผ่านตัวมันคูณด้วย R ของตัวมันนะฮะ ส่วน V อาร์ หนึ่ง ขนาน อาร์ สอง เนี่ยเราเอา อาร์ หนึ่ง ขนาน อาร์ สอง เนี่ยตามสูตร อาร์ หนึ่ง คูณ อาร์ สอง หารด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง แทนค่าเข้าไป นะฮะหกสิบคูณสี่สิบหารด้วยหกสิบบวกสี่สิบ คูณมาแล้วเนี่ยเราได้ยี่สิบสี่โอห์มนะฮะ แรงดันตกคร่อม V อาร์ หนึ่ง ขนานกับ อาร์ สอง เนี่ย V เท่ากับ ไอ อาร์ เราหาได้เก้าสิบโวลต์ ได้จาก เมื่อกี้ที่เราหามาแล้วนะครับ ก็คือ มันเวลามันขนานกันเนี่ย นะฮะ มันก็ได้แรงดันเท่ากัน นะฮะ หมายถึงว่าแรงดันตกคร่อม วี อาร์ หนึ่ง เท่ากับ วี อาร์ สอง นะฮะหรือว่าเราเอาไอ้ตัว อาร์ หนึ่ง มาขนานกับ อาร์ สอง เนี่ย นะครับ มันก็จะได้ แรงดันตกคร่อมเท่ากัน เมื่อรวม แรงดันตกคร่อม วี อาร์ เอส บวก วี อาร์ หนึ่ง ขนาน อาร์ สอง ก็จะได้เป็นแรงเคลื่อนไฟฟ้า E นะฮะ ก็จะได้ เก้าสิบจุดเจ็ดห้า โวลต์นะครับ